แล้วนอกจากนี้นักข่าวยังถามนำนะอันนี้นักข่าวถามนำว่า
อืม
นางสาวแพทองธารโพสต์แสดงความเห็น นะหัวข้อข่าวที่นายอนุทินยอมรับว่ารู้จักกับเบนสมิธโพสต์ว่าเอ้า นี่นี่นี่เอ้า
อืม อ๋อ
เห็นไหม
สั้น ๆ
สั้นๆเหมือนกับเอ้า นะ ปรากฏว่านักข่าวเอาเรื่องนี้ไปถามนายกอนุทิน
ค่ะ
นายกอนุทินก็เลยตอบตอบว่ายังไงทีนี้ฮะ
รู้ท่านรู้เรื่องดีหมด ท่านรู้เรื่องดีหมด ครับเพราะว่าอย่างที่บอก เวลาคุยกันก็ก็ มีท่านนายกอุ๊งอิ๊งกับผม นะแล้วก็ คุณหมอภูมิพรหมินทร์เท่านั้นเองแล้วก็รู้เรื่องหมดทุกอย่างทุกอย่างก็ผ่านไปหมดแล้ว
ท่านรู้เรื่องดีหมด ท่านรู้เรื่องดีหมดคือพูดถึง นายกอดีตนายกแพทองธาร นี่สวนกลับนิ่มๆ ปรากฏว่าวันนี้ในแฟนเพจ Sound of Thailand ได้มีการโพสต์ภาพนี้ อันนี้ฝากท่านอดีตนายกแพทองธารตรวจสอบนิดหนึ่ง นี่ Sound of Thailand นะเขาโพสต์ภาพภาพนี้
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่า ดูซิใครไปงานแต่งยิมเลียก เครือข่ายสแกมเมอร์ที่ถูกยึดทรัพย์
เออ
ภาพ เอ ไอ ละมั้งเอาเอาเอานี่ครับ
<chuckles> ย้อน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดูที่
<chuckles> แคปชั่น
Sound of Thailand โพสต์แคปชั่น
อ้าว ดูซิใครไปงานแต่งยิมเลียก เครือข่ายสแกมเมอร์ที่ถูกยึดทรัพย์ ภาพ เอ ไอ ละมั้ง อ้าว อ้าว อ้าว
เขามีเอาอยู่สี่เอาอ่ะ
<laughs>
อันนี้คือย้อนสอนนายกแพทองธารไง
ใช่
นะแพทองธารนี่เอาเดียว
ใช่
เอาว่าเอาอนุทินรู้จักเหรอ
อา
นี่เอาเดียวแต่ว่า Sound of Thailand มาสี่เอาเลยเอาเอาเอาแล้วมีภาพมาด้วย
ค่ะ
ทีนี้ดูภาพเมื่อสักครู่อีกทีหนึ่ง เออภาพนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ
อืม งานแต่งของยิมเลียก
ใช่หรือเปล่า นี่ต้องให้นายกอดีตนายกแพทองธารชี้แจงอะ
ค่ะ
งานแต่งยิมเลียก
อา
ใช่จริงหรือเปล่าในงานเนี้ย
ค่ะ
โอ้ดูอลังการและดู อลังการมากนะ
ค่ะ
นะ
คนหรือดอกไม้คะ
งานงานงาน นะ
<laughs>
เอออ่ะก็รอฟังคำชี้แจงว่าใช่จริงหรือเปล่าแต่ทั้งหมดทั้งมวลอย่างที่เราย้ำว่าภาพถ่ายไม่สำคัญเท่ากับเส้นทางการเงินและพฤติการว่าไปปกป้องหรือเข้าไปสนับสนุนการกระทำความผิดของผู้กระทำผิดหรือไม่คนถ่ายรูปด้วยกันอย่างในภาพนี้
ค่ะ อา
แต่ละท่านก็ออกมาชี้แจงอันนี้ภาพเมื่อเกือบสิบปีที่แล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
สมัยนั้นยังไม่ได้ทันมีการตรวจสอบเรื่องสแกมเมอร์อะไรพวกนี้ อันนี้ก็ฟังได้
อืม
เพราะฉะนั้นการเอาภาพถ่ายมาดิสเครดิตหลังจากที่รัฐบาล ลงมือทำ พูดแล้วทำแถลงประกาศสงครามกับสแกมเมอร์แล้วยึดทรัพย์ได้
ค่ะ
มีการปล่อยภาพชุดนี้ออกมาเพื่อดิสเครดิต อันนี้มันเห็นชัดเจนเด็กอนุบาลยังมองออก ว่าต้องการดิสเครดิต คำถามคือแล้วเขายึดไหมล่ะ เขาก็อายัดทรัพย์ตามกฎหมายแล้ว ออกหมายจับ
อืม
แล้วเพิกถอนสัญชาติ คนที่ยังไม่ได้ก็ไม่ให้อย่างเงี้ย การกระทำมันเสียงดังกว่าภาพถ่ายไหม มันชัดกว่าภาพถ่ายไหม อันนี้คือประเด็นนี้เบื้องต้นนะส่วนเรื่องรัฐธรรมนูญ วันนี้นายกอนุทินให้สัมภาษณ์คือประเด็นเรื่องการจะพิจารณาแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ วาระสองวาระสามนะที่จะมีการพิจารณากัน หลังจากนี้ก็หวังว่าจะเป็นไปตามไทม์ไลน์ ถ้าเป็นไปตามไทม์ไลน์ การยุบสภา เป็นไปตามไทม์ไลน์เดือนมกรา หลังจากนั้นก็ไปทำประชามติ นะเพราะฉะนั้นทุกอย่างไม่มีปัญหาเลย นะ เอาเวลาเนี่ยไปเตรียมนโยบายดีกว่ามาสาดโคลนใส่กัน
อืม
นี่นายกอนุทินกล่าวเรื่องรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
คุณพิสิทธิ์อภิวัฒนาพงศ์สวครับเปิดเผยว่า สิบถึงสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ จะมีการประชุมรัฐสภา ร่างรัฐธรรมนูญร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสอง
ค่ะ ตนก็จะร่วมอภิปรายด้วยในฐานะผู้สงวนคำแปลยติ
นะ
กรณีการ เอ่อ ดำรงตำแหน่งของสมาชิกวุฒิสภา และอำนาจสวค่ะ
ครับ
ในการลงคะแนนแก้รัฐธรรมนูญค่ะ
คาดใช้เวลาสองวันเสร็จวาระสอง นะวาระสอง
ค่ะ
ก็รอดูว่าสิบกับสิบเอ็ดธันวาสองวันนี้เสร็จไหม แล้วหลังจากนั้นสิบสองธันวาเปิดสมัยประชุม
เปิดสภา
แล้วจะมีใครยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่
อืม
นะถ้ายื่นปุ๊บก็แน่นอน นายกก็จะยุบสภาถ้าเป็นไปตามที่มีการเผยเป็นนัยยะเอาไว้แต่ถ้าไม่ยื่น ก็เดินต่อรัฐธรรมนูญรวมไปถึงเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมก็ไปต่อ
ค่ะ
สวชัยยงมณีรุ่งสกุลรองประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติสร้างเสริมสังคมสันติสุข พูดถึงตัวร่างกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยครับ คือถ้าเป็นไปตามไทม์ไลน์ ก็จะมีการพิจารณาโดยวันที่สิบห้าธันวาคมนี้กรรมาธิการนี้ก็เชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงนะแต่ถ้าเกิดว่ามีการยุบสภา ก็แน่นอนฮะ ยุบสภา ถ้ายุบตาม เอ็ม โอ เอ ตามเงื่อนเวลานั้นวาระสองวาระสามก็น่าจะผ่านทันนะ
อืม
แต่ ถ้ายุบก่อน
ค่ะ
ยุบในเดือนธันวานี้ ไม่ทันแน่ เห็นไหมฮะ กฎหมายนิรโทษกรรมก็จะตกไปด้วยถ้าอย่างนี้ แก้รัฐธรรมนูญ ก็ว่าม่องเท่งไปด้วย
เออ พรรคส้มยอมไหม
เออเพราะฉะนั้นเพื่อไทยกล้าป่ะล่ะ ยื่นเลยผมว่า
เนาะ
ยื่นเลย
ใครอยากยื่นยื่นเลยค่ะ
แล้วยื่นอภิปรายเรื่องเบนสมิธด้วย
<laughs>
เพราะมันมีภาพอีกเยอะ
ค่ะ
เออวันนี้พรรคส้มคุณไอติมพริษฐ์วัชรสินธุ วันนี้เจ้าตัวตอบคำถามนักข่าว
ค่ะ
นะสิบถึงสิบเอ็ดธันวาพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญวาระสอง นะแล้วจะมีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่ นะเจ้าตัวบอกว่าวันอังคารที่เก้าธันวา พรรคฝ่ายค้านจะประชุมวิปฝ่ายค้าน
อืม
การอภิปราย จะยาวไปถึงวันที่สิบสองเลยหรือเปล่าหรือแค่สองวันจบนะส่วนการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ค่ะ อา
จะตรวจสอบโดยการใช้กลไกอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่ นะวันนี้ซุ้มเสียงนะเหมือนจะไปใช้เครื่องมืออื่นนะฮะ
ค่ะ
พอสภากลับมาเปิดเนี่ยการประชุมในห้องใหญ่ก็มีการประชุมกัน ซึ่งไอ้กลไกต่างๆ ที่เราสามารถใช้ได้เนี่ยก็จะสามารถ นำมาเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจสอบรัฐบาลได้อย่างเข้มข้นมากขึ้น พอสภากลับมาเปิดเนี่ย
อ่า
อื ม
ก็มันมีกลไกหลายอย่างที่เราใช้ได้เอาไปใช้ตรวจสอบรัฐบาลได้มากขึ้น
ค่ะ
นะมีการประเมินไหมว่าถ้ารัฐบาลยุบสภา นะเพราะเจอมรสุมเนี่ยคุณพลิตก็บอกว่าถ้ารัฐบาลยุบสภาเพื่อหนีการตรวจสอบไม่เป็นผลดีต่อตัวรัฐบาลและตัวนายกนะ
อืม
นะก็ซุ้มเสียงก็จะไปใช้กลไกอื่นตรวจสอบรัฐบาลแทนการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจพูดง่ายๆนะกลัวไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญพูดตรงๆนี่อันนี้คือพรรคส้มนะคือประเมินแล้วอย่างที่เรียนนะยังยืนยันว่า
ค่ะ กลัวโดนยุบสภา <laughs>
โอกาสยุบสภาเดือนธันวาเป็นไปได้น้อย นะเพราะว่าพรรคการเมืองที่พร้อมที่สุดก็คือพรรคภูมิใจไทยอ่ะ
ค่ะ
แล้วที่ผ่านมาหลายเรื่อง พอทำแล้วเนี่ยคะแนนนิยมเริ่มมา อย่างเรื่องคนละครึ่ง plus อย่างเงี้ย คะแนนนิยมเริ่มมา ประกาศแคนดิเดตนายกคนนอก คะแนนนิยมเริ่มมาถ้าเทียบกับพรรคอื่นๆที่ประกาศออกมา มันจึงเป็นที่มาของการเปิดฉากถล่มดิสเครดิต เพราะก่อนเลือกตั้งเนี่ยปล่อยไว้ไม่ได้นะ
อืม
อย่างคนละครึ่ง plus อะ เดือนธันวาคมนี้เดือนสุดท้ายของการใช้สิทธิ์คนละครึ่ง plus เฟสหนึ่ง
ค่ะ
หลายกิจการหลายตลาดฮะก็พยายามกระตุ้น
อา
เฮ้ยเฮ้ยถ้ามีเงินเหลือเอามาใช้ที่นี่นะ
รีบใช้ รีบใช
อย่างนี้ตลาดชัชวาลของเจ็ด
้ ค่ะ
เห็นไหมร้านเข้าคนละครึ่งพลัสเพียบเลยอย่างนี้เป็นต้น
อืม
หรือ นี่ที่ชุมพร คนละครึ่งพลัส ทำถนนคนเดินชุมพรแตก
ค่ะ <chuckles> เกือบทุกร้านนะ
เนี่ย
ใช้สิทธิ์นี้ได้
อันนี้คือชุมพรฮะ
ค่ะ
คือบรรยากาศเนี่ยเงินก็ไหลไปถึงพ่อค้าแม่ขายรายย่อย
โอ้
ที่เรียกว่าเป็นผู้ประกอบการ
เออ
เห็นไหม
คึกคักค่ะ
ส่วนอันนี้อาหารเกาหลีก็เข้าโครงการ
โอ้
เห็นไหม
ที่อยุธยานะ
คนละครึ่งพลัสบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตอนนี้เอาไปใช้ในร้านค้า
ค่ะ
ที่เข้าโครงการคนละครึ่งพลัสได้ด้วย
อา
อันนี้โกดังพลอยชวนหิวอะ
ค่ะ
เห็นไหมเพราะฉะนั้น เรื่อง มาตรการเหล่านี้กำลังเดินต่อ แล้วกำลังจะมีเฟสสองอีก นะแล้วเรื่องของการแก้ไขเยียวยาฟื้นฟูหลังน้ำท่วมทีนี้ จึงมีกระบวนการออกมาถล่มโจมตีมีเป็นร้อยศพปกปิด ก็เพื่อที่จะสั่นคลอนโจมตีเพื่อดิสเครดิต แล้วกรณีล่าสุดก็คือเรื่องสแกมเมอร์ บางพรรคที่ประกาศไง มีเราไม่มีเทา
เออให้
แล้วพยายามป้ายสีพรรคอื่นว่าเป็นพวกเทาพวกสแกมเมอร์ แต่พอรัฐบาลประกาศสงครามกับสแกมเมอร์แล้วยึดทรัพย์ได้ ในขณะที่พรรคส้มเนี่ยประกาศว่าต้องให้เราเป็นรัฐบาล
ให้อำนาจเราสิ
ให้อำนาจเราถึงจะแก้ได้ ส่วนไอ้ที่เราประกาศว่ามีชื่อบัญชีนักการเมืองอยู่ในกัมพูชา มีข้อมูลต่างๆทำไมไม่ไปยื่นให้หน่วยงานของรัฐ
เออ
ยื่นไปก็เท่านั้นรัฐพันลึกทำอะไรไม่ได้
เออ อา
ต้องให้เราเป็นรัฐบาล ปรากฏว่าพอเขาประกาศสงครามหลังจากนั้นใช้อำนาจตามพรกบูรณาการข้อมูล แล้วสามารถย้อนไปถึงเส้นเงินในอดีตนำมาซึ่งการอายัดทรัพย์หมื่นล้านเนี่ย เขาทำได้เลยไม่ต้องรอพรรคส้มเป็นรัฐบาล เสียหมาไปเลยทีเนี้ย เขาทำได้เลยไงในขณะที่พรรคส้มเล่นตัวไม่ยอมไปยื่นข้อมูลประชาธิปัตย์เนี่ยเขายังไปยื่น
ใช่
ประชาธิปัตย์เขายังไปยื่น
ค่ะ
แต่รัฐบาลได้ข้อมูลมาจากไหนจากการบูรณาการทุกหน่วยงานที่ ลงนาม เอ็ม โอ ยู กัน ใน Space Bar นำเสนอแบนเนอร์นี้ สื่อนอกตีข่าวไทยยึดทรัพย์หมื่นล้านโยงสแกมเมอร์
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ปรากฏว่าพรรคส้มก็พยายามเคลมผลงาน
ค่ะ
ประชาธิปัตย์ก็บอกว่าเป็นผลงานประชาธิปัตย์ จากนั้นก็ถล่มกันเองทีนี้ส้มก็ไป ทัวร์ลงไปใส่ประชาธิปัตย์ว่านี่มันผลงานฉันนะ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นผลงานใคร หนึ่งเป็นผลงานปปงที่เป็นคนยึดทรัพย์อ่ะชัดเจนที่สุดต้องถามว่าใครยึดปปงคณะกรรมการธุรกรรมเขายึด แล้วเป็นการอายัดทรัพย์ตามกฎหมายปกตินะ มีสิทธิ์ไปร้องพิสูจน์ว่าไม่เกี่ยวยังไงมีสิทธิ์
ค่ะ
แต่เขามีที่มาของข้อมูลมาจากไหนปปงเป็นคนพูดเองเลย
อืม
เอาข้อมูลมาจากการที่บูรณาการหน่วยงานต่างๆ ก็ก็ได้ข้อมูลเส้นเงิน
อืม
จาก เมื่อพักปีก่อนปีห้าสิบนั่นก็มี
อ๋อ
มันมีคดีเดิมมีอะไรบ้างสาวต่อ
ย้อนหลัง ค่ะ
ก่อนหน้านี้คือต่างหน่วยงานต่างบอกว่าเอ้ยต้องเป็นหน่วยงานโน้นต้องเป็นหน่วยงานนี้ไม่เชื่อมโยงกัน พอนายกประกาศสงคราม กับสแกมเมอร์ เอ็ม โอ ยู บูรณาการข้อมูล ที่พรรคส้มบอกว่าโอ้นี่เป็นแค่พิธีกรรมพิธีการไง ต้องให้เราเป็นรัฐบาลที่ทำได้แล้วเป็นไงล่ะทีนี้
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอด Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์